บ้านไม้เก่าหลังใหญ่ถูกประดับด้วยผ้าสีสด กลิ่นดอกไม้ป่าและธูปเทียนลอยตลบอบอวนในอากาศ แขกเหรื่อนั่งเรียงกันบนเสื่อ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เจ้าสาวในชุดผ้าไหมลาวสีทอง เสียงพิณลาวดังคลอเบาๆจากมุมบ้าน ขับบรรยากาศให้ดูอบอุ่นแต่แฝงด้วยความพิกล เจ้าบ่าวยิ้มกว้างในชุดผ้าไหมไทยสีครีม มือเขากุมมือเจ้าสาวแน่น พิธีต้อนรับสะใภ้เข้าบ้านกำลังจะเริ่ม แม่สามียืนถือขันน้ำมนต์หน้าตาเรียบเฉย ทุกอย่างดูเป็นไปตามประเพณี แต่บรรยากาศกลับหนาวเย็นผิดปกติ ลมวูบหนึ่งพัดเอาเปลวเทียนไหว เงาคนบนผนังสั่นไหวเหมือนกำลังเต้นรำ เจ้าสาวก้มกราบเท้าแม่สามี แต่ทันทีที่หน้าผากแตะพื้น แม่สามีกลับสะดุ้งเฮือก สายตาเบิกกว้างจ้องไปที่บางสิ่งบนหลังคา แขกหลายคนหันตาม และต่างเงียบกริบเหมือนมีบางอย่างสะกดใจ เสียงบางอย่างดังมาจากข้างบน คล้ายเสียงเท้าเดินลากผ่านแผ่นไม้ เจ้าสาวเงยหน้าช้า หาหะ สีหน้าเธอซีดขาวริมฝีปากสั่น แม่สามีเอ่ยเสียงแผ่ว เจ้าคนนี้หน้าเหมือนลูกสะใภ้คนเก่าที่ตายไป เสียงไม้กระดานข้างบนดังลั่น ใครบางคนอบางอย่างกำลังเดินอยู่ตรงนั้น กลิ่นเปรี้ยวคาวของเลือดโชยลอยมาตามลม แม้ไม่มีใครบาดเจ็บ แขกเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนจับลูกจับหลานแน่น สายตาของเจ้าบ่าวเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้าง เขาค่อยๆปล่อยมือจากเจ้าสาว เจ้าสาวหันขวับมามองเขา ในดวงตาของเธอมีเงาบางอย่างไหววูบ แม่สามีถอยหลังหนึ่งก้าว ยกขันน้ำมนต์ขึ้นแนบอก เจ้าไม่ใช่คนที่ลูกข้าเคยพามา เสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้ถุนบ้าน เย็นเยือกชวนให้ขนลุก ทุกคนหันขวับ แต่ไม่พบใคร เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง คล้ายกับใครกำลังหัวเราะอย่างพอใจ เจ้าสาวลุกขึ้นยืน แววตาเย็นเฉียบ เธอเอื้อมมือไปหยิบบางอย่างจากกระเป๋าผ้าไหม เป็นผ้าขาวม้าเก่าๆเปื้อนเลือดแห้งกรัง แม่สามีทรุดลงกับพื้น ร้องไห้โฮ นั่นมันของลูกชายคนโตฉัน เงาบนเพดานขยับ เหมือนกำลังโน้มตัวลงมาใกล้ ลมแรงพัดวูบ เปลวเทียนดับพรึบในคราวเดียว เงามืดครอบคลุมทั่วห้อง แขกหลายคนลุกพรวดพลาด เสียงร้องไห้และเสียงสวดเบาๆดังขึ้นประปราย เจ้าสาวยืนนิ่ง ดวงตาไม่กระพริบมองไปยังเพดาน เงานั้นค่อยๆรูปเป็นร่าง สูงผอมผิวคล้ำหน้าตาซีดเผือด แม่สามีหลับตาแน่นพึมพำเสียงสั่น เขากลับมาเขากลับมาเอาคืน เจ้าบ่าวถอยหลังอย่างช้า หาหะ เหงื่อเย็นไหลซึมจากหน้าผาก พอเถอะ เสียงเจ้าบ่าวตะโกนลั่น แต่เจ้าสาวยังคงยิ้ม ยิ้มที่ไม่เข้ากับแววตา เธอก้าวช้าๆไปยังหิ้งบูชาบรรพบุรุษ หยิบรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งขึ้นมา รูปถ่ายนั้นคือชายหนุ่มในชุดแต่งงาน เคียงข้างเจ้าสาวอีกคน ไม่ใช่เธอในตอนนี้ เจ้าสาวหันรูปให้แขกทุกคนดู เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ชายในรูปคือเจ้าบ่าวคนเดียวกัน แต่ผู้หญิงข้างเขาไม่ใช่เธอ เงาบนเพดานส่งเสียงคราง ยาวเย็นเยือก เจ้าสาวค่อยๆฉีกภาพนั้นออกเป็นชิ้น แต่ในวินาทีที่กระดาษขาดกลาง เสียงกรีดร้องก็ดังสนั่น มาจากทั้งข้างบนและจากในอกของเจ้าบ่าว เขาทรุดลงกับพื้น ตัวสั่นคำรามราวสัตว์ป่า แม่สามีรีบพลานเข้าไปกอดลูกชาย แต่สัมผัสตัวเขาแล้วสะดุ้งทันที ตัวเขาเย็นเยียบราวกับไร้ชีวิต เจ้าสาวยิ้มอีกครั้ง หยดน้ำตาไหลช้าๆบนแก้ม เจ้าไม่ควรลืมคำสัญญาในวันนั้น เงาบนเพดานค่อยๆลอยต่ำลง มืดยิ่งกว่าความมืดใดๆในบ้าน และในความเงียบ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงกระซิบเบา หาหะ ต้อนรับสะใภ้คนเดิมกลับบ้านตามประเพณี เปลวเทียนที่ดับไปแล้ว จุดขึ้นเองอีกครั้ง แสงสลัวส่องให้เห็นร่างเงานั้นชัดเจน หญิงสาวในชุดเจ้าสาวโบราณ ผมยาวถึงเอวเปียกชื้นเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ เธอไม่มีดวงตา เพียงหลุมว่างเปล่าที่มืดดำลึกเข้าไปไม่มีที่สิ้นสุด แม่สามีกรีดร้องลั่น เสียงเธอสะท้อนก้องทั่วบ้านไม้ แขกบางคนล้มลงเป็นลม บางคนรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ประตูทุกบานปิดสนิท เหมือนถูกขังอยู่ในพิธีที่ย้อนเวลาจากอดีต เจ้าบ่าวนอนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองเพดาน ริมฝีปากเขาขยับเบา หาหะ เหมือนพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงออกมา เจ้าสาวคนปัจจุบันค่อยๆทรุดลงข้างเขา เธอวางมือบนนอกของเขาอย่างอ่อนโยน เขาเคยสัญญาว่าจะรักข้าตลอดไป เสียงหัวเราะแหลมสูงของหญิงจากเพดานดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฟังดูเจ็บปวดปะปนด้วยความโกรธแค้น ฝ้าเพดานเริ่มแตกร้าว เอ สอสอไม้ตกลงมากระแทกพื้น แม่สามีพึมพำบทสวด มือกุมพระเครื่องแน่นจนสั่น เจ้าสาวค่อยๆหันมามองเธอ แววตาว่างเปล่าไร้ชีวิต แม่เจ้าลืมข้าแล้วหรือ เงาที่ลอยอยู่เริ่มซ้อนทับกับเจ้าสาว ราวกับร่างนั้นกำลังจะเข้าไปในตัวเธอ ลมหายใจทุกคนในห้องเหมือนถูกดึงออก อากาศหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก เสียงเด็กทารกจู่ๆดังขึ้นจากห้องด้านใน ทั้งที่ไม่มีเด็กอยู่ในงานนี้เลย แม่สามีหน้าซีดเผือด ขยับปากช้า หาหะ ลูกของมันยังอยู่ เสียงเด็กร้องดังขึ้นอีก คราวนี้เหมือนอยู่ใกล้มากขึ้น ใกล้จนเหมือนดังจากใต้พื้นบ้าน ทุกสายตาหันไปทางเดียวกัน พื้นไม้กลางบ้านเริ่มสั่นเบา หาหะ เจ้าสาวคนปัจจุบันยังคุกเข่า แต่มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เสียงเด็กร้องเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ เล็กแหลมบาดหู เหมือนหัวเราะเยาะใครบางคน แม่สามีพยายามคลานหนี แต่ขาของเธอชาร่างกายไม่ขยับ เงามืดบนเพดานเริ่มยืดยาวลง ราวกับแขนของมันสามารถแตะถึงพื้น เจ้าบ่าวค่อยๆลืมตา แต่แววตาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ในดวงตานั้นมีเงาของหญิงสาว หญิงสาวที่อยู่ในรูปถ่ายเก่า เจ้ากลับมาแล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว เจ้าสาวยิ้มอย่างเศร้า เรายังมีเรื่องค้างกันอยู่ เสียงร้องเด็กหายไปทันที ทุกอย่างเงียบงัน จนได้ยินเสียงหัวใจของแขกบางคนเต้น พื้นไม้กลางบ้านยุบลงทันใด เปิดเผยช่องใต้ถุนลึกมืด ภายในช่องนั้น มีกล่องไม้เก่าๆวางอยู่ เลือดซึมออกมาจากขอบกล่อง ช้าๆแดงเข้มเย็นเยียบ แม่สามีกรีดร้องอีกครั้ง น้ำตาไหลพราก นั่นมันโลงของเด็กคนนั้น เจ้าบ่าวพยายามลุกขึ้น แต่ร่างของเขาสั่นราวกับถูกบังคับจากบางสิ่ง เจ้าสาวจับมือเขาแน่น พาเขาเดินตรงไปที่กล่องไม้ แขกที่เหลือพากันถอยกรูด ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด ภายในกล่อง คือผ้าห่อตัวเด็กที่เน่าเปื่อย กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งทันทีที่เปิดออก แต่เจ้าสาวกลับสูดลมหายใจลึกราวกับโหยหา ลูกของข้ากลับบ้านแล้ว เจ้าบ่าวทรุดลงข้างกล่อง น้ำตาไหลจากดวงตาอย่างไร้เสียง และในชั่วขณะนั้นเอง เสียงเด็กร้องก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มาจากในอกของเขาเอง เจ้าบ่าวกรีดร้องสุดเสียง ร่างเขากระตุกอย่างรุนแรง เหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ภายใน เส้นเลือดบนใบหน้าโป่งพอง ดวงตากลับกลอกไม่หยุด สีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แม่สามีกรีดร้องเรียกชื่อเขา แต่ไม่มีคำตอบใดกลับมา เจ้าสาวยังคุกเข่าอยู่ข้างเขา มือเธอลูบผมเขาเบา หาหะ ลูกของเรายังไม่เคยได้ลืมตาดูโลก เสียงเด็กร้องแทรกขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนอยู่ในลำคอของเขา เหมือนเด็กกำลังใช้ร่างเขาเป็นที่เกิดใหม่ เลือดเริ่มไหลจากปากเจ้าบ่าว หยดลงบนผ้าห่อตัวเน่าเปื่อยในกล่อง กลิ่นคาวแรงขึ้นทุกวินาที อบอวลจนบางคนอาเจียนออกมา เจ้าสาวโน้มหน้าลง กระซิบข้างหูเขาเบา หาหะ อย่ากลัวนะ ลูกเรากำลังจะกลับมา ทันใดนั้น ท้องของเจ้าบ่าวพองขึ้นราวกับมีบางอย่างกำลังผลักจากข้างใน เสียงกระดูกดังกรอบแกรบ เล็บของเขาข่วนพื้นไม้เป็นทางยาว แขกบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนสวดมนต์เสียงสั่น แม่สามีสติหลุด หัวเราะลั่นด้วยน้ำตาเปรอหน้า ข้าบอกแล้วบอกพวกเจ้าทุกคนแล้วอย่าขุดมันขึ้นมา เจ้าสาวหันกลับมามองเธอ แววตานั้นทั้งเศร้าและเครียดแค้น แต่แม่เป็นคนฝังมันเอง ฝ้าเพดานเริ่มร้าวลึก เสียงแตกดังสนั่น เงาดำจากด้านบน ค่อยๆซึมลงมาผสมกับแสงไฟวูบวาบ และจากในกล่องไม้ เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของเด็กที่กำลังดีใจอย่างสุดใจ เสียงหัวเราะใสนั้น กลับชวนให้ขนลุก เหมือนเสียงของผู้ที่ไม่เคยได้ร้องเมื่อยังมีลมหายใจ กลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่ว จนไม่มีใครทนอยู่ได้นาน แขกทยอยล้มลงทีละคน หมดสติบางคนชักกระตุก เจ้าบ่าวยังดิ้นอยู่กับพื้น ร่างเขาเริ่มผอมแห้งลงอย่างรวดเร็ว เหมือนมีบางอย่างดูดพลังชีวิตออกไป ผ้าห่อตัวเด็กในกล่องเริ่มขยับ กระตุกเบา หาหะ เหมือนมีมือเล็กๆพยายามเปิดผ้านั้นออก แม่สามีกรีดร้องสุดเสียง อย่าเปิดมัน อย่าให้มันออกมา แต่เจ้าสาวยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความหวัง ลูกต้องได้เห็นแสงแม้จะเป็นแสงจากไฟนรก เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเสียงกรีดร้อง กรีดร้องของเด็กแรกเกิดที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ผ้าห่อตัวค่อยๆคลี่ออก เผยให้เห็นผิวหนังซีดเซียว เนื้อบางส่วนหลุดลอกเหลือแต่กล้ามเนื้อแดงฉาน ดวงตาของเด็กค่อยๆลืมขึ้น แต่ภายในดวงตานั้นมีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีม่านตาไม่มีแววชีวิต มีเพียงความมืดสนิทที่ไม่สิ้นสุด ทันใดนั้น เจ้าบ่าวหยุดดิ้น ร่างเขาแน่นิ่งดวงตาจ้องค้างไปยังลูกของตน เจ้าสาวร้องไห้เสียงเงียบ ค่อยๆอุ้มเด็กขึ้นมาจากกล่อง เธอกอดมันแน่น แม้ร่างของมันจะเย็นจัดและเปียกชื้นดั่งศพ แม่สามีทรุดตัวลง ร้องไห้อย่างหมดเรี่ยวแรง มือกุมอกแน่นร่างสั่น บาปข้านี่แหละทำบาปข้าฝังลูกเจ้าทั้งเป็น แสงเทียนในบ้านสั่นไหวรุนแรง ลมหมุนพัดวนอยู่ภายในห้อง เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงกระซิบจากเงา ประสานกันเป็นเสียงเดียว เสียงแห่งคำสาป เสียงแห่งชีวิตที่ไม่ควรได้เกิด เสียงของผู้ที่กลับมา เจ้าสาวอุ้มทารกแนบอก แม้เนื้อหนังจะเน่าเปื่อย แม้ร่างเล็กนั้นจะไร้ชีพจร แต่ในอ้อมกอดนั้น เธอแนบชิดราวกับกลัวลูกจะหนาว เงาดำรอบห้องเริ่มจางลง เสียงกระซิบเงียบหาย ความเย็นในอากาศค่อยๆละลายไป แขกที่ยังมีสติ ค่อยๆลุกขึ้นมองภาพตรงหน้าด้วยความเงียบงัน แม่สามีทรุดตัวลงกับพื้น เธอมองลูกสะใภ้ที่อุ้มสิ่งที่เคยเป็นหลาน น้ำตาไหลรินด้วยความสำนึก ข้าขอโทษ เธอกระซิบเบา หาหะ เจ้าสาวเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่แววตานั้นสงบ เธอเดินช้าๆไปยังหิ้งบูชา วางร่างเด็กน้อยไว้เบื้องหน้า แล้วจุดธูป3 ดอกมือสั่นไหว ควันธูปลอยขึ้นเป็นเส้นบาง และในควันนั้น เงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวโบราณปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มเศร้าหรืออาฆาต แต่เป็นรอยยิ้มของแม่ที่ได้พบลูกอีกครั้ง เงานั้นโน้มตัวลง สัมผัสหน้าผากเด็กน้อยแผ่วเบา ก่อนจะจางหายไปพร้อมกับแสงเทียนสุดท้ายที่ดับลง ความเงียบเข้าปกคลุมบ้านทั้งหลัง เหลือไว้เพียงกลิ่นควันธูปและเสียงลมหายใจเบา หาหะ เจ้าสาวยืนอยู่อย่างสงบ หลับตาลงช้า หาหะ น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงที่มุมปากของเธอ ไม่มีเสียงอีก ไม่มีคำอธิบายใด มีเพียงประเพณีที่สมบูรณ์แล้วสะใภ้ได้เข้าบ้าน พร้อมลูกและวิญญาณที่เคยถูกลืม